เกิดเหตุคนร้ายสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบปิดบังใบหน้าบุกเดี่ยวจี้ชิงทรัพย์ธนาคารกสิกรไทยสาขาซับสมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เงินสดไปประมาณสองล้านบาทแล้วขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปบ่ายสามโมงสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขณะที่ร้อยตำรวจเอกอนุชาพูลยอดพนักงานสอบสวนปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรโรงพักบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์รับแจ้งว่าเกิดเหตุมีคนร้ายเป็นชายฉกรรจ์ใช้อาวุธปืนพกสั้นไม่ทราบขนาดซึ่งคาดว่าจะเป็นปืนพกขนาด สิบเอ็ด มม หรือปืนบีบีกันบุกเดี่ยวเข้าจี้ชิงทรัพย์พนักงานธนาคารกสิกรไทยสาขาซับสมอทอดซึ่งตั้งอยู่ในตลาดซับสมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เงินสดไปประมาณสองล้านบาทโดยที่คนร้ายสวมหมวกกันน็อกสีดำแบบเต็มใบเพื่อปิดบังใบหน้าสวมเสื้อคลุมแขนยาวสีเทากางเกงขายาวเข้มรองเท้าผ้าใบสีขาวโดยที่หลังจากก่อเหตุคนร้ายได้ใช้รถจักรยานยนต์ Honda Wave สีน้ำเงินดำไม่ทราบหมายเลขทะเบียนขับหลบหนีมุ่งหน้าออกไปทางถนนหลังโรงเรียนบึงสามพันวิทยาคมจากการสอบสวนผู้เกี่ยวข้องคาดว่าคนร้ายน่าจะเตรียมการวางแผนมาเป็นอย่างดีครับโดยได้มีการซุ่มรออยู่ด้านประตูหลังของธนาคารซึ่งเป็นประตูสำหรับพนักงานเข้าออกแต่ไม่มีใครเฉลียวใจกระทั่งมีพนักงานเปิดประตูและกำลังจะเดินเข้าธนาคารคนร้ายก็ฉวยโอกาสรีบวิ่งเข้าไปด้านในของธนาคารด้วยจากนั้นก็ตรงไปยังเคาน์เตอร์แคชเชียร์ใช้ปืนจี้พร้อมทั้งบอกให้ส่งเงินให้กับคนร้ายแต่นายเทวินสิงห์เวียงอายุ ห้าสิบสอง ปีซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่บริหารเงินสดและเป็นแคชเชียร์ได้วิ่งหนีคนร้ายจึงกระโดดข้ามเคาน์เตอร์และใช้อาวุธปืนจี้หลังนายเทวินบังคับให้เปิดตู้เซฟได้เงินไปจำนวนหนึ่งประมาณสองล้านบาทจากนั้นได้หลบหนีไปทางด้านหลังธนาคารโดยใช้อาวุธปืนจี้หลังนายเทวินแคชเชียร์คนดังกล่าวเป็นตัวประกันไปด้วยซึ่งในระหว่างเกิดเหตุนายบุญลือณวิเชียรอายุ สี่สิบห้า ปีซึ่งเป็นรปภ.ธนาคารได้ใช้อาวุธปืนเล็งไปยังคนร้ายเกือบตลอดแต่คนร้ายก็ไม่สนใจและนายบุญลือก็ไม่กล้ายิงเนื่องจากเกรงว่ากระสุนอาจจะไปถูกนายเทวินแคชเชียร์ได้คนร้ายจึงได้บังคับนายเทวินแคชเชียร์เดินไปด้วยจนถึงรถจักรยานยนต์ซึ่งจอดทิ้งไว้หลังธนาคารจากนั้นก็ปล่อยตัวนายเทวินพร้อมทั้งขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปด้านพันตำรวจเอกวิรัตคอนบุรีผู้กำกับการโรงพักบึงสามพันเดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมทั้งสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจกระจายกำลังออกติดตามตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีแต่ในเบื้องต้นนั้นยังไม่พบแต่อย่างใด ล่าสุดพลตำรวจตรีอรรถสิทธิ์สุดสงวนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์สั่งตั้งชุดไล่ล่าโดยมอบให้กับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์พันตำรวจเอกทเดชกล่อมเกลี้ยงเข้ามาควบคุมคลี่คลายคดีนี้ในขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจภาคหกส่งชุดสืบสวนภาคลงมาช่วยคลี่คลายร่วมด้วยนะครับพร้อมกันนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจเช็คกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างๆเพื่อติดตามหาเบาะแสและเส้นทางหลบหนีของคนร้ายเพื่อจับกุมตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุดจากการสอบสวนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของธนาคารคือนายบุญลือณวิเชียรนั้นให้การว่าคนร้ายมีอาวุธปืนคาดว่าขนาด สิบเอ็ด มม ซึ่งตอนนั้นพยายามที่จะยิงคนร้ายครับแต่คนร้ายวิ่งหนีไปหลบหลังโต๊ะและเจ้าหน้าที่เกรงว่าจะถูกลูกค้าภายในธนาคารจึงตัดสินใจไม่ยิงขณะที่นายเทวินซึ่งเป็นพนักงานที่ถูกคนร้ายเอาปืนจี้บังคับบอกว่าคนร้ายลงมือก่อเหตุประมาณ ห้า นาทีเข้ามาทางประตูหลังของธนาคารแล้วมาที่บริเวณหน้าเคาน์เตอร์ซึ่งตนกำลังให้บริการลูกค้าท่านอื่นอยู่จากนั้นคนร้ายได้ยื่นถุงดำให้และบอกว่าให้เอาเงินใส่ถุงซึ่งตนได้มองหน้าและลุกเดินหนีไปหลังตู้ส่วนคนร้ายก็กระโดดข้ามเคาน์เตอร์มาและใช้อาวุธปืนจี้หลังตนและบังคับให้เปิดตู้เซฟนำเงินใส่ถุงจากนั้นคนร้ายใช้ปืนจี้หลังและบังคับให้เดินออกไปส่งทางประตูด้านหลังของธนาคารแล้วจึงขี่รถจักรยานยนต์สีแดงดำไม่ทราบหมายเลขทะเบียนที่จอดเอาไว้ด้านข้างธนาคารและขี่มุ่งหน้าไปทางตำบลวังพิกุลอำเภอบึงสามพันซึ่งมีพื้นที่ติดต่อกับอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์อย่างไรก็ดีขณะเกิดเหตุตู้เซฟนั้นมีเงินสดมากกว่า สองล้านบาทแต่คนร้ายได้เงินสดไปเพียงแค่ สองล้านบาทเท่านั้น
แล้วก็ มายื่นปืนแล้วก็ยื่นถุงบอกให้เอาเงินใส่ถุง
ยื่นปืน
มามาควักปืนข้างหน้าแล้วค่อยควักข้างหน้าผมก็นึกว่าเป็น คนอื่น
อ๋อ
ไม่แน่ใจพอเห็นแล้วโยนถุงถุงผ้าเข้ามาให้เอาเงินใส่
เขาพูดไหมพี่พูดอะไรไหม
พูดนิดเดียวนะ ให้เอาเงินใส่ถุง
พูดว่าแค่เอาเงินใส่ถุง
ใส่ถุงผม
แต่เห็นปืนละ
เห็นปืนละผมก็ยังไม่ได้อะไรก็ต้องรีบลุกขึ้นไปนู่น ก็ไม่นึกว่าเขาจะตามเข้าไปเขาโดดข้ามมา
โดดข้ามไปหาพี่เลยตอนแรกพี่ลุกหนีแล้ว
ครับ ลุกหนีไปแล้ว
อ๋อพอโดดเข้าไปเดี๋ยวโดดไปพร้อมปืนเนาะ
แล้วปืน
แล้วแล้วสุดท้ายไปบังคับพี่เอาเงินใน
ในตู้เซฟ
ในตู้เซฟให้ไป พอได้ปุ๊บก็ไม่ได้ทำร้ายใคร
ก็เอาปืนจี้หลังตลอดให้เปิดประตู
อ๋อปืนจี้หลังพี่ด้วย
ครับ
วาง
ได้เงินไปประมาณเท่าไหร่ฮะ
วางสายบนมา
ประมาณสองล้าน
พูดถึงงานปล้นวางก่อนคุณเท้าคุณเท้า
กว่าสองล้าน
สองมัดพอดีสองล้าน
หน้าโต๊ะแคชเชียร์แล้ว
มาคนเดียวเหรอพี่
มาคนเดียวครับผมก็ชักปืนออกมา หลบอยู่หลังโต๊ะ จะจะจี้เขาเขาก็มองหันมามองผมแล้วก็กระโดดข้าม เคาน์เตอร์ไปหาแคชเชียร์ หลังจากนั้น ครับ
ใช้อะไรนะครับ
ใช้ปืนครับ
ใช้ปืนเหรอเขามีปืน
ใช้ปืนเขามีปืนครับ
ของพี่มีปืนไหม
มีครับ
แต่ไม่ได้ยิงกัน
ไม่ได้ยิงครับ
อำพรางหน้า
อำพรางหน้าครับใส่หมวกกันน็อก มีผ้าคลุมแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกอีกทีหนึ่ง
พี่เห็นตอนเขาหนีไปไหม
อ่าเพราะว่าเขาหนีเขาหนีไปข้างหลังเห็นอีกทีอีกรอบนึงก็ออกหน้าประตูไปแล้วครับ
วิ่งไม่ได้ขับรถ
วิ่งวิ่งวิ่งไปผมเห็นอีกทีก็ขับมอเตอร์ไซค์ปัดออกไปแล้วครับ
รู้ไหมยอดเงินหายไปเท่าไหร่
เห็นแคชเชียร์บอกประมาณสองล้าน
ประมาณสองล้าน